สวัสดีครับ เขยบ้านเชียง Channel ครับผม สวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องครับผม ทั่วโลก เอฟ ซี คนไทย เอฟ ซี อิสราเอล เขยบ้านเชียง Channel พากินพาเฮ็ด พาเล่นพาเที่ยวครับผม ต่อจากคลิปที่แล้วเราก็จิ พาพี่น้อง ไปป้อนนมแกะน้อยครับ นมตอนนี้ก็ที่ฮ้อนแล้วครับ นี่ครับผม ต่อไปเราก็จะไปป้อนนมแกะน้อย แล้วก็จะเอาไปป้อนสองตัวทั้งล่าง ที่เหลือครับ เตรียมอุปกรณ์ขวดนม ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์ครับผม สนับสนุนช่องน้อยๆช่องนี้ครับ พอเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับผม เอ้ยคือพากันไปนอนกองกันเนาะฮั่น เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นมกับบบก หาหม่องตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องกันครับ เดี๋ยวละ หาหม่องตั้งกล้องก่อนเร็ว นี่ครับตัวหันป่วยนอน บ่รอดหรอกครับมัน ขากล้องห้างครับผม มามา มัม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  เจ้าข้อจุก ใครอยู่ครับแปรน้อยบ่หลายตัวครับแปรน้อยบ่หลาย หิวหลายหิวหลายเออ มา เนี่ย เออ หิว เออหิวหลายล่ะ เอิงอย่าไป เล่นโทรศัพท์ ขี่ได้หัน ขี่ได้ เห็นกล้องว่าได้เขากล้องว่ะไม่หำเออบัก หำน้อยเขากล้อง จะไปตำโทรศัพท์ล้ม นะฮะ ตีหัว ไปไกล โอ้หิวหลาย เดี๋ยว แล้วก็ทีละตัวทีละตัวโอ้ดูดเก่งครับ กิน อย่าดิ้นครับ ดูดีๆหิวหลายครับ ว่าแกจะได้กินแต่ตอนเช้ากับตอนแลงนี่แหละครับ กันหากินบ่เป็นดูดเครื่องบ่เป็นคือเขานี่ก็สิ รอคนมาป้อนครับผม แต่ว่าหัดบ่โดนครับมือสองมือก็เป็นแล้วครับ ดูดกินเองแล้ว นั่งกินเลย อันนี้ตัวผู้ครับ อ่า หิวหลายทีละ เดี๋ยวเดี๋ยวทีละตัว เติมนมก่อน มาไป กินนมโชว์เลยกินนมโชว์ เอฟ ซี เลย เออกินนมโชว์ เอฟ ซี หน่อย อ้ำเอ้ย อ้ำอ่า เออหิวหลายครับ กินนมโชว์ นะนะ อย่าไปเฮ็ดกล้อง เออ ตีตูด โอ้หิวหลาย หลักท้อง กินนมโชว์ เอฟ ซี เร็วเร็วเร็ว ตัวผู้นี่ก็สิเลี้ยงไว้แต่ขายเนื้อล่ะครับ คันตัวใดงามตัวใด ไข่หำใหญ่นี่เขาก็จะไว้เป็นพ่อพันธุ์ เดี๋ยวทีละตัว ดูดเบิดสองขวด เดี๋ยวมื้ออื่นเขาก็จะสอนจับกินเครื่องแหละครับ เพราะว่าเขาสิบ่ป้อนขวดหลายมือ แต่ว่าเขาก็ต้อง แกนี่ฉลาดอยู่แล้วครับผม เออฟอง นะกินนมช่วย เอฟ ซี หน่อย นะกินนมเก่งครับ ขวดที่สอง มามาพี่เล่เล่ ว่าท้องใครนะครับ ขวดสามครับผม สายตูดด้วย สายตูดสายตูด สายตูดด้วย อ่า ไปอิ่มละ อึ๊บ มา มานี่ดูนี่ อ่ะ กินนมโชว์ เอฟ ซี ตัวไหนกินเก่ง ยืนขึ้นอึ๊บ ยืนขึ้นเดี๋ยวนี่ค่อยกิน ตัวนี้กินเครื่อง เออ ตัวนี้กับตัวผู้ครับผม กินหลายๆล่ะ จะได้โตเร็วๆ หนึ่งขวด พอดามาเป่ามาถากินน้ำเฮาได้ครับน่ะ มีหยังหลาย กินได้หลายล่ะ แล้วมันคืนค่อยบ่หิว มา กล้ากินน้ำเฮา บักหน้าดำ ไอ้หน้าดำ อืม ยิ้มแล้วบ่ กินหน่อยแท้ขวดครึ่ง ตัวหันขึ้นล่ำบ่สามขวดพุด กินเบิดสามขวดคือเขาดู ยิ้มแล้ว ไป ครับผมคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับแกน้อย หิวนมหลายครับผม เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้อง จบ คลิปไว้พอส่ำนี้ครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สนับสนุนช่องน้อยๆช่องนี้นะเด้อครับเด้อ ช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับผมกดกระดิ่งติดตามไว้ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับผม